หยุดคิดจิตหลุดพ้นนะครับหยุดคิดจิตหลุดพ้นถ้ายังคิดไม่หยุดนะครับจิตก็ยังไม่หลุดพ้น จิตก็ยัง เกิด มี อารมณ์ มีความรับรู้มีความรู้สึก มีความนึกคิด ไปในกามพยาบาทวิหิงสากามฉันทะพยาบาท ง่วงเหงาหาวนอนความฟุ้งซ่านลังเลสงสัย ไปในทุจริตวจีทุจริตกายทุจริตมโนทุจริต ก็ยังคล้องไปด้วยสังโยชน์นะสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาส ราคะปฏิฆะรูปราคะอรูปราคะมานะอุทธัจจะอวิชชา ซึ่งมันก็เป็นสังโยชน์ในถึงสังโยชน์กิเลสไปยินดียินร้ายพอใจไม่พอใจ การหยุดคิดนะต่อ ผัสสะ นะครับหยุดคิดต่อผัสสะ หยุดคิดต่อความทุกข์นะครับก็หลุดพ้นจาก ความทุกข์จิตหลุดพ้นนะครับหลุดพ้นจากความทุกข์ ทุกข์ที่เกิดจากผัสสะทุกข์ที่เกิดจากสัญญาเจตนาภาษามนสิการ ทุกข์ที่เกิดจากการมีธาตุมีขันธ์แล้วก็มีการปรุงแต่ง แล้วก็อนิจจังทุกขังอนัตตา ซึ่งมันทุกข์ หลายชั้นหลายตอนมากชั้นการที่ หยุดคิดซะหยุดคิดหยุดคิด หยุดมีปัญญานะครับหยุดมีปัญญาจะได้ไม่มีปัญหา แก้ตัวแก้ไข นะครับ ก็จิตก็หลุดพ้นไม่อย่างนั้นแล้วมันใช้ปัญญาแก้ปัญ แก้ตัณหาซึ่งมันแก้ไม่จบนะครับปัญญาตัณหาไปด้วยกัน มีความเพียรความนึกความตั้งใจซึ่งมันก็เพราะหยุดคิดไม่ได้มันมีภพชาติ แก้บาปแก้บุญแก้กุศลแก้อกุศล แก้แล้วติดนะครับแก้แล้วติด เพราะว่ามันยังหยุดคิดไม่ได้แต่เมื่อหยุดคิดจิตก็หลุดพ้นจากการติดยึดในกุศลในอกุศลในบุญในบาป ก็คือหยุดปรุงแต่งสังขาร นะครับหยุดปรุงแต่งธรรม หยุดยินดีพอใจอยากใคร่นะครับหยุด ยึดติดยึดมั่นยึดถือในความเป็นสังขาร ในความเป็นธาตุเป็นขันธ์เป็นอายตนะ หยุดความเป็นเราของเราตัวตนของเรา ลดละเลิกตัดขาด เพราะว่าถ้ายังคิดอยู่นะครับยังคิดยัง ฟังยังพูด ยังพูดยังฟังยังคิด ยังนึกตาม ยังไหลตามอารมณ์ตามความรู้สึก ตามใจ นะครับไปรู้ไปเห็นไปเข้าใจไปตัดสินใจ ซึ่งก็ ยังเป็นภพชาติยังเป็นกรรมเป็นกิเลสเป็นวิบากอยู่ ฉะนั้นการจะพ้นไปจากกรรมกิเลสวิบากพ้นไปจากความทุกข์ ก็หยุดคิด นะครับหยุดคิดจิตหลุดพ้น จิตหลุดพ้นเพราะว่าคลายความกำหนัดความพอใจความอยากความใคร่ความยึดติดยึดถือยึดมั่น ว่าเป็นตัวเป็นตนว่าเป็นเราของเราว่าเป็นของเรา ครับ หลุดพ้นเพราะคลายกำหนัดคลายความยินดียินร้ายนะครับไม่ติดข้องในอารมณ์กุศลอกุศล นะครับก็เป็นผู้สงบ จิตคิดจิตหลุดพ้นนะสังขารสงบระงับจิตก็หลุดพ้นจากธรรมทั้งหลาย นะครับไม่ปรุงแต่ง ไม่เสพไม่เสวยไม่เสพติด กรรมไม่เสพติดความคิดคำพูดกระทำ ไม่เสพติดวิบากความสุขความทุกข์ความยินดียินร้ายความดีใจเสียใจ ไม่เสพติดความ พอใจไม่พอใจความรักโลภโกรธหลง ฉะนั้นก็เลยหยุดคิดจิตหลุดพ้นนะครับพ้นจาก การสร้างภพสร้างชาติสร้างความทุกข์ นะครับ เมื่อจิตหลุดพ้นแล้วก็ย่อมร่าเริงยินดีเฉพาะตนนะครับเป็นผู้มี วิมุตติญาณทัศนะที่แจ่มแจ้งนำรู้เห็นตามความจริงถึงสิ่งที่หลุดพ้นเป็นความว่าง ความสงบ ความเย็น นะครับความไม่วุ่นวายความไม่เดือดร้อน ความไม่เป็นปัญหาไม่เป็นภาระไม่เป็นกังวลไม่เป็นก็เรียกว่าไม่ขาดสติ นะครับไม่เสียสมาธิ เพราะว่าคนที่หยุดคิดนะครับจะไม่ขาดสติไม่เสียสมาธิเพราะการคิดที่ไม่หยุดมันทำให้เสียสติเสียสมาธิกิเลสกำเริบ นะครับวิบากกำเริบกรรมกำเริบ จิตใจกำเริบอารมณ์กำเริบความรู้สึกกำเริบ ความคิดของผู้กระทำนี่มันก็จะเป็นทุจริต นะครับ ฉะนั้นก็เลยหยุดคิดจิตหลุดพ้น นะครับก็จะเป็นผู้ที่ ดับเป็นผู้ที่เย็น เป็นผู้ที่สงบเป็นผู้ที่สำรวมเป็นผู้ที่ไม่หวั่นไหวไม่สะดุ้ง ไม่ต้องคอย หวาดผวาสะดุ้งนะครับไม่ต้องเศร้าโศกเสียใจ ไม่ต้องคร่ำครวญพิไรรำพัน นะครับฉะนั้นก็ให้หยุดคิดจิตหลุดพ้น ไม่ว่าคิดอะไรนะครับมันก็เป็นภพเป็นชาติเป็นทุกข์เป็นเหตุให้เกิดทุกข์เป็นปัญหาหมดเป็นเรื่องเป็นราวเกิดสภาวะเกิดสถานะ มันก็ยังแน่ใจอะไรไม่ได้ยังมั่นใจอะไรไม่ได้เพราะยังคิดอยู่ นะครับยังคิดอยู่ยังติดข้องอยู่ ก็ยังเปลี่ยนแปลงยังไม่แน่นอนยังเป็นทุกข์ นะครับและยังกระทบกระทั่งกระแทกกระทั้น ยังเกิดความหวั่นไหววุ่นวายเกิดความเร่าร้อนอยู่ นะครับเกิดผลกรรมจะตามมาอยู่ฉะนั้นก็ต้องหยุดคิด หยุดคิดจิตหลุดพ้นก็หมดวิบาก หมดกรรมหมดกิเลสหมดทุกข์ นะครับหมดภาระหมดปัญหา หมดภพชาติหมดอดีตอนาคตปัจจุบัน หมดสัตว์หมดบุคคล นะครับหมดตัวตนเราเขา หยุดคิดจิตหลุดพ้นเป็นความว่างเป็นปรมานุตตรสัญญา นะครับไม่ หวั่นไหววุ่นวายกับความเป็นเช่นนั้นเองไม่หวั่นไหววุ่นวายกับความเปลี่ยนแปลงของธาตุของขันธ์ของอายตนะของชีวิต ไม่หวั่นไหวไม่ทุกข์ร้อนกับความขึ้นลงของชีวิตในเรื่องโลกธรรมมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศสุทุสรรเสริญนินทาโลกธรรมโลกวัชชะ ไม่กังวลเรื่องศีลเพราะสมบูรณ์ด้วยศีลไม่กังวลเรื่องสมาธิสมบูรณ์ด้วยสมาธิไม่กังวลเรื่องปัญญาไม่กังวลเรื่องสติศรัทธา ทุกอย่างมันลงตัวสมบูรณ์นะครับก็เลย เพราะหยุดคิดจิตหลุดพ้นนี้เองนะครับเมื่อหยุดคิดจิตหลุดพ้นก็นิพพาน นะครับก็ไม่ตกสวรรค์ไม่ตกอบายไม่ตกนรก นะครับ ฉะนั้นหยุดคิดจิตหลุดพ้นครับก็เป็นผู้ที่ว่าง่ายสอนง่ายนะครับมักน้อยสันโดษไม่สะสมกองกิเลสไม่คลุกคลีด้วยหมู่คณะ นะครับเป็นผู้ที่ ไม่วุ่นวายกับโลกไม่วุ่นวายกับสรรพสัตว์สรรพสิ่งนะครับไม่วุ่นวายกับโลกสมมุติธรรมสมมุติหรือว่าโลกวิมุตติธรรมวิมุตติ นะครับหยุดการปรุงแต่งหยุดการสร้างภพ นะครับหยุดขวนขวายหยุดแสวงหา กามภพภพพรหมจรรย์นะครับหยุดคิดจิตหลุดพ้นนะครับ ก็ทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ทำนิพพานให้แจ้งได้สิ้นสงสัยได้ นะครับเป็นผู้ที่ว่างอยู่เย็นอยู่ บริสุทธิ์สะอาดอยู่เป็นผู้อิสระตื่นรู้เบิกบานอยู่ นะครับฉะนั้นก็เลยหยุดคิดจิตหลุดพ้น เพราะว่าถ้าเราหยุดคิดไม่ได้นี่สติสมาธิศรัทธาความเพียรนะครับความเอิบอิ่มผ่องใสความเข้มชื้นเบิกบานความร่าเริงอาถรรพ์นะครับมันก็จะไม่เกิด ถ้าเราหยุดคิดจิตหลุดพ้นแล้วมัน อาถรรพ์ หนักแน่นเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวนะครับ องอาจสง่างาม ดูดีมีสาระนะ ดูเย็นหูเย็นตาเย็นใจ นะครับ อายตนะนิพพานธาตุนิพพานขันธ์นิพพานมันเย็นไปหมด ไม่เร่าร้อนมันสงบไม่ฟุ้งซ่านมันผ่อนคลายไม่เคร่งเครียดไม่ตึงตังนะทุกอย่างมันดีมันปกติสุขมันสงบเย็นมันวิเวก เพราะว่าหยุดคิดจิตหลุดพ้นนี่มันได้กายวิเวกได้จิตวิเวกได้อุปธิวิเวกเกิดความวิเวกเกิดความสว่างเกิดความสงบ นะครับเกิดความปลอดโปร่งโล่งเบาสบาย หยุดคิดจิตหลุดพ้นนะครับหยุดคิดจิตหลุดพ้นไม่ต้องกังวลเรื่องอนาคตที่จะเรียนจะสอนจะสวดสร้างเผยแพร่ปฏิบัติ นะครับจะ งานจะเงินจะความรักสุขภาพการเดินทางชะตาชีวิตความสำเร็จความมั่งคั่งรวยมรรคผลนิพพาน เมื่อหยุดคิด จิตหลุดพ้น ทุกอย่างก็เป็นอย่างที่มันจะเป็น เกิดความเปลี่ยนแปลงไม่เที่ยงเกิดดับ มีเจริญเกิดเสื่อมซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาทุกอย่างเป็นเป็นเช่นนั้นเป็นอย่างนั้นเป็นธรรมดา ธรรมดาชีวิตก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยที่เหลืออยู่แค่นั้นเองไม่มีอะไรต้องกังวลไม่มีอะไรต้องสงสัยไม่มีอะไรต้องโทษไม่มีอะไรต้องทุกข์ ไม่มีอะไรต้องเป็นปัญหาทุกอย่างจะเป็นไปตามธรรมชาติเป็นไปตามปกติปล่อยไปตามธรรมชาติ ไม่มีอะไรต้องฝืนต้องปรุงแต่งไม่ต้องเก็บกดไม่กดดันไม่เคร่งเครียดไม่เคร่งครัดทุกอย่าง อยู่ตามธรรมชาติอยู่ตามธรรมดาอยู่ตามสบายนะครับ หยุดคิดจิตหลุดพ้นนะทุกอย่างก็เลยไม่ต้องอะไรกับอะไรไม่จะแจ้งต้องต้องตั้งไม่กำหนดเพ่งพิจารณาไม่ต้องผิดหวังไม่ต้องคาดหวังนะครับไม่ต้องทุกข์ทรมานไม่ต้องทุกข์ยากลำบากกับสังขารกับชีวิต หยุดคิดจิตหลุดพ้นด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับหยุดคิดจิตหลุดพ้น เมื่อหยุดคิดจิตหลุดพ้นแล้วก็สบายสบายตัวสบายใจ ชีวิตอยู่ด้วยความสบายอยู่ด้วยความผาสุก อยู่ด้วยความสันติด้วยความอิสระอยู่ด้วยความปลอดโปร่งอยู่ด้วยความไม่กังวลไม่ยึดถือ หยุดคิดจิตหลุดพ้นนะครับก็นิพพานอยู่แล้วว่างอยู่แล้วมันโป้งมันโล่งมันจ้ามันปลอดโปร่ง มันหายเหนื่อยหายยากหายลำบาก หยุดคิดจิตหลุดพ้นนะครับด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ หยุดคิดจิตหลุดพ้นนะครับหยุดคิดจิตหลุดพ้นดีๆด้วยกันทุกท่านทุกคนอย่าลืมนะครับอย่าลืมหยุดคิดเพื่อให้จิตได้หลุดพ้นได้พักผ่อนได้ผ่อนคลาย นะครับหยุดคิดจิตหลุดพ้นนะครับ